สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศรายการในตอนนี้นะฮะจะเป็นตอนของกล้อง Compact Premium จาก Panasonic ก็คือกล้อง Panasonic แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย กล้องตัวนี้จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ตัวเซ็นเซอร์รับภาพ คือกล้องตัวนี้ถึงบอกว่าเป็นกล้อง Compact ก็จริงแต่ว่าขนาดของตัวเซ็นเซอร์รับภาพเนี่ยนะฮะจะมีขนาดเท่ากับกล้อง mirrorless เลยก็คือจะเป็นขนาดเซ็นเซอร์ที่เป็นไซส์ Micro Four Thirds ก็คือระดับเดียวกับพวกกล้อง Panasonic หรือ Olympus ที่เป็น mirrorless นะฮะเซ็นเซอร์ไซส์จะเท่ากันเลย แล้วก็ความละเอียดของเซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ล้านพิกเซล เป็นตัว M O S sensor นะฮะทาง Panasonic เรียกว่า M O S sensor ส่วนตัวเลนส์นะครับเห็นกล้อง Compact ตัวเล็กๆ แบบนี้เนี่ยเลนส์ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าตัวเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า มิลนะครับแต่ว่ารูรับแสงของเขาจะเป็นค่ารูรับแสง f หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด ซูมสุดที่ เจ็ดสิบห้า มิล คุณยังได้ f สองจุดแปด เนี่ยผมถือว่าสบายๆ บวกกับตัวเซ็นเซอร์ที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่เมื่อเทียบกับกล้อง Compact ในระดับเดียวกันเนี่ยนะฮะก็ทำให้ฉากหลังเนี่ยมันหลุดได้สบายๆ นอกจากนั้นเนี่ยครับเจ้าตัวเลนส์ของกล้อง แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็นเลนส์จาก Leica นะครับก็จะเป็นเลนส์ Leica ดี ซี Vario Summilux มีชิ้นเลนส์ข้างในเนี่ยนะฮะถึง สิบเอ็ด ชิ้นเลนส์แล้วก็มีการจัดกลุ่มเลนส์เป็น แปด กลุ่มเลนส์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะทาง Panasonic บอกว่ารูรับแสงที่อยู่ในตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรูรับแสง เก้า กลีบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เปิดรูรับแสงกว้างๆหรือว่าหรี่รูรับแสงลงมาแคบๆเนี่ยรูรับแสงก็ยังจะกลมอยู่ตลอดฉากหลังการทิ้ง bokeh ก็จะทำให้มันสวยมากขึ้น ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่ามันเป็นเลนส์ Leica แล้วเนี่ยนะครับชิ้นเลนส์ที่ใส่มาก็ยังเป็นพวกชิ้นเลนส์พิเศษด้วยก็จะมีชิ้นเลนส์ที่เป็น Aspherical ถึง ห้า ชิ้น แล้วก็เป็น อี ดี สอง ชิ้นนะฮะทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นเนี่ยใส่ชิ้นเลนส์พิเศษมาให้ เจ็ด ชิ้นแล้ว รับรองว่าคุณภาพของเลนส์ดีแน่นอน หน้าเลนส์ก็สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นฟิลเตอร์ขนาด สี่สิบสาม มิล การโฟกัสภาพของกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีโหมดที่เรียกว่าเป็น Auto Focus Macro ซึ่ง Auto Focus Macro เนี่ยคุณสามารถที่จะโฟกัสได้ใกล้สุดแค่ สาม เซนติเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวปิดเปิดสวิตช์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ด้านบน กล้องตัวนี้มีโหมด auto มาให้ด้วย เพราะว่าบางคนจะเห็นว่าพอหยิบกล้องขึ้นมา โอ้โหทำไมปุ่มอะไรมันยุบยับไปหมด หาโหมด auto ไม่เจอ แต่กล้องตัวนี้มีโหมด auto ให้ครับ กล้อง Panasonic แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยนะฮะเวลาที่หยิบขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกว่า ทำไมตัวเลขมันเยอะจัง คือถ้าใครที่ไม่คุ้นกับกล้องถ่ายภาพเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยทำไมตัวหนังสือมันเขียนเยอะ ก็ต้องบอกว่าด้านบนเนี่ยนะฮะแป้นของเขาแทนที่จะเป็นแป้นสำหรับเลือก Dial Mode ก็คือเป็นโหมดสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยมันจะเป็น Speed Dial ก็คือจะเป็นการปรับค่า ความเร็วชัตเตอร์ของตัวกล้อง ส่วนค่ารูรับแสงเนี่ยจะปรับจากแหวนที่ข้างตัวเลนส์ซึ่งทั้งสอง Dial อันนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีตัว A ก็คือโหมด auto หมายความว่าถ้าคุณตั้งเป็นตัว A ทั้งรูรับแสงแล้วก็ทั้ง Speed Shutter เนี่ยกล้องจะอยู่ในโหมดโปรแกรม แต่ถ้าคุณปรับค่าตัวใดตัวหนึ่ง อย่างเช่นคุณปรับค่ารูรับแสงไปตามค่าที่คุณต้องการ แล้วคุณทิ้งค่าที่ตัว Speed Shutter เนี่ยนะครับให้มันเป็นตัว A มันก็คือโหมด Aperture Priority หรือการคุมรูรับแสง หรือถ้าคุณปรับรูรับแสงเป็นตัว A แล้วปรับ Speed Shutter เลือกเองก็จะเป็น Shutter Priority นะฮะหรือถ้าคุณปรับเองทั้งสองโหมด มันก็จะเป็นโหมด Manual นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานถ้าเราเข้าใจระบบแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ใช้งานไม่ได้รู้สึกว่ามันยุ่งยาก แล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาดี แล้วก็การปรับค่าชดเชยแสงนะฮะก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เหมือนกัน ก็เรียกว่าทุกค่าเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับตั้งค่าเตรียมไว้ก่อนได้เลย แม้กระทั่งตอนที่คุณปิด กล้องไป ก่อนเปิดเราก็สามารถปรับค่าต่างๆเอาไว้ได้ แล้วก็ด้านบนด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกสเกลของภาพ มันก็จะมีสเกลให้เลือกว่าตั้งแต่ สามต่อสอง สิบหกต่อเก้า หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ สี่ต่อสาม นะฮะแล้วก็ ด้านข้างของตัวเลนส์ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกระบบโฟกัสนะฮะก็จะมีเป็น auto focus มี auto focus แบบ macro ซึ่งโฟกัสได้ใกล้สุดแค่ สาม เซนแล้วก็ manual focus นะฮะก็คือหมุนปรับโฟกัสเอง แล้วเวลาที่เรา manual focus เนี่ยนะพอสับไปเป็น manual focus กล้องตัวนี้เนี่ยเขามีตัว magnify ก็คือเป็นการขยายจุดโฟกัสเนี่ยขึ้นมาให้ด้วย ก็จะช่วยให้เรา โฟกัสภาพเวลา manual ได้ง่ายขึ้น คืออย่างบางทีเราถ่าย macro ปล่อย auto focus เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า กล้องมันไปจับโฟกัสตรงไหนนะฮะก็ใช้ manual focus เนี่ยแม่นดี แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วๆไปก็สับไปเป็น auto focus ปกติก็ได้นะครับ ความเร็วในการ ถ่ายภาพต่อเนื่องของกล้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด ภาพต่อวินาที แต่กล้องตัวนี้มี Electronic Shutter นะฮะ ถ้าคุณใช้ Electronic Shutter เนี่ย ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุดเขาจะทำได้ถึง สี่สิบ ภาพต่อวินาที เรียกได้ว่ารัวกันได้สบายๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะความเร็วชัตเตอร์ของเขานะฮะที่แป้นตัวนี้เนี่ยมันจะมีเขียนตั้งแต่ shutter T นะครับ shutter T ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ shutter B นั่นแหละ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันระหว่าง shutter B กับ shutter T ก็คือว่า shutter B เนี่ยนะฮะพอกดปุ๊บคุณจะต้องกดค้างเอาไว้ นะฮะแล้วม่านชัตเตอร์มันจะเปิด แล้วคุณปล่อยมือเมื่อไหร่ม่านชัตเตอร์จะปิดลงมา แต่สิ่งที่ชัตเตอร์ T ทำต่างกันก็คือว่า คุณกดครั้งแรกม่านชัตเตอร์จะเปิด นะฮะแล้วคุณก็ปล่อยมือได้จะทำอะไรก็ได้ รวมถึงว่าไอการที่ว่าเราไม่ต้องกดค้างไว้ตลอดเวลาเนี่ยกล้องมันจะไม่สั่น แล้วเวลาที่เราจะปิดม่านชัตเตอร์ก็คือกดซ้ำไปอีกทีหนึ่งซึ่งผมว่าจริงๆแล้วชัตเตอร์ T เนี่ยใช้งานง่ายกว่าตัวชัตเตอร์ B เยอะชัตเตอร์สูงสุดของกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งส่วนสี่พันวินาที แต่อย่างที่บอกว่ามันมี ตัว Electronic Shutter นะครับ Electronic Shutter เนี่ยนะฮะจะให้ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดได้ถึงหนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นหกพัน วินาที ก็เรียกได้ว่าถ่าย speed สูงๆ ตอนที่ต้องการจับ movement เร็วๆ หรือว่าการใช้รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะถ่ายตอนกลางวันก็สามารถที่จะทำงานได้สบายๆ ตัวกล้องตัวนี้ถ่าย RAW ไฟล์ได้ด้วยนะนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะถ่ายเป็น RAW บวก JPEG หรือว่าเป็น JPEG อย่างเดียว หรือ RAW ไฟล์อย่างเดียว แล้วก็ในเรื่องของ ตัวช่องมองภาพนะฮะช่องมองภาพกันบ้าง ตัวช่องมองภาพเนี่ยนะครับจะเป็น auto เขาจะมีสวิตช์ auto คือเวลาที่เราเอาตามาแนบปุ๊บเนี่ย ตัวจอก็จะตัดแล้วก็ช่องมองภาพก็จะทำงาน ความละเอียดของช่องมองภาพตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน จุดนะฮะค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียว แล้วก็เวลาที่มองไปเนี่ยนะครับก็ เห็นภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อะไรที่คุณเห็นในช่องมองภาพก็คือสิ่งที่คุณได้ตรงนั้น ตัวกล้องเขามีโหมด auto มาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นโหมด ไอ เอ นะฮะ ก็จะเป็น Intelligent Auto ปุ่มเปิดปิด ระบบ auto เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับปุ่ม ปิดเปิดตัวกล้องนะฮะ ก็ ง่ายดีคืออย่าง บางทีกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะเราใช้เองถ้าคนที่ใช้งานกล้องอยู่ก็จะไม่ได้รู้สึกมีปัญหาอะไรแต่บางทีเราส่งกล้องให้คนอื่นถ่ายภาพ ถ้าปรับเป็นโหมด manual ให้เขาเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ภาพกลับมาเหมือนกัน ง่ายที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็คือเวลาที่จะส่งกล้องให้ใครบอกว่าถ่ายภาพให้เราหน่อยนะครับ กด ไอ เอ เปิดก็จะเป็น auto เลย ก็เร็วดีคือเราไม่ต้องมานั่งหมุนหมุนแป้นหมุนไปหมุนมาเวลาที่จะเลือกระหว่างโหมด manual กับโหมด auto นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะที่บอกว่ามันมีโหมด auto แล้วนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยจะมีโหมด Creative Control ซึ่งก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่ากึ่งกึ่ง auto คือเราสามารถที่จะปรับ โทนสีต่างๆของภาพเอาไว้ล่วงหน้าได้ หรือว่าการใส่เอฟเฟกต์ของภาพนะฮะก็จะมีฟิลเตอร์ให้ถึง ยี่สิบสอง แบบ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Expensive ก็จะเป็นการเล่นเล่นสีของภาพกับตัว Retro หรือว่าจะมีเป็น Sunshine นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับพระอาทิตย์ส่องเป็น flare เข้ามา พวกนี้ก็จะช่วยให้การใช้งานของกล้องของคุณเนี่ยนะฮะสนุกมากขึ้นครับ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะนอกจากที่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งเก่งแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอจุดเด่นของเจ้า แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก็คือในเรื่องของการที่มันสามารถที่จะถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค ได้ มีกล้อง Compact ไม่กี่ตัวนะครับในตลาดตอนนี้ที่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค แล้ว โฟร์ เค ของเขาเนี่ยก็จะเป็น โฟร์ เค ที่ สามสิบ พี ส่วนถ้าถ่ายเป็น Full High Def ก็สามารถที่จะถ่ายได้ถึง หกสิบ พี นะฮะก็เรียกได้ว่าสำหรับงานวิดีโอก็สามารถที่จะทำงานได้สบายๆ แล้วกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะตัว audio level หรือว่าตัว mic level เนี่ยก็สามารถที่จะเซตโชว์ขึ้นมาได้ ก็ดูว่าเสียงมันเข้าไมค์ไหม แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะฮะสำหรับการต่อมอนิเตอร์ข้างนอกด้วย ค่าความไวแสงหรือค่า ไอ เอส โอ ของกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ไอ เอส โอ ตั้งแต่ สองร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย แล้วก็แน่นอนนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมี Wi-Fi นอกจาก Wi-Fi กล้องตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็นพวก Android นะฮะ ก็คืออย่างพวก Samsung ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะใช้ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยสัมผัสกับตัวกล้อง แล้วก็เชื่อมต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้ามานั่ง Set up Wi-Fi แต่ถ้าใครที่ใช้ iPhone ก็ใช้งานตามปกติ คือเปิด Wi-Fi แล้วก็ Set up Wi-Fi ตามปกติ หน้าจอของตัวกล้องเนี่ยนะจะมีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วเป็น ที เอฟ ที ความละเอียดหน้าจอจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน จุด แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยนะครับจะไม่มีแฟลชมาให้นะฮะจะแปลเวลาที่คุณซื้อกล้องเนี่ยจะมีแฟลชแยกมาให้ก็คือจะเป็นแฟลชตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ guide number ก็จะเป็น guide number เจ็ดที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับแล้วก็อายุของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับจะอยู่ได้สูงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ ภาพ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าการใช้ที่อายุแบตเตอรี่ถึง สามร้อยห้าสิบ ภาพเนี่ยก็คือคุณเปิดหน้าจอด้านหลังอย่างเดียว แต่ถ้าคุณใช้เป็น Electronic Viewfinder เนี่ยอายุแบตเตอรี่ก็จะสั้นลงมาอีกนิดหนึ่งนะฮะอายุแบตเตอรี่ของเขาก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ภาพ สังเกตว่าตัวจอด้านหลังเนี่ยจะกินไฟน้อยกว่า เนื่องจากว่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ยนะฮะมันน้อยกว่าความละเอียดของตัว อี วี เอฟ body ของกล้องเนี่ยนะฮะจะเป็น body โลหะทั้งตัวนะครับแล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะฮะก็ถือว่าไม่หนักแล้วก็ไม่เบาเกินไป ขนาดของตัวกล้องเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds เลนส์ค่อนข้างที่จะสว่าง มันก็เลยทำให้ขนาดของตัวกล้องเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาตาม เมื่อเทียบกับกล้องคอมแพคในระดับเดียวกัน ก็อาจจะรู้สึกว่าเจ้า แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ตัวนี้เนี่ยมันใหญ่กว่าคนอื่นเขานิดนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอ คือในกล้องคอมแพคในตลาดระดับเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่จะกางหน้าจอออกมาได้ หรือว่าบางตัวสามารถที่จะกางขึ้นมาเป็นเซลฟี่ได้ แต่ว่า แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยหน้าจอจะกางออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเซลฟี่ก็อาจจะรู้สึกติดขัดกับตรงนี้นิดนึง แต่รวมๆเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเจ้า Panasonic แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นกล้อง Premium Compact ที่คุณภาพของภาพดีมากๆ เลนส์ก็เรียกว่าจัดเต็มทั้ง ชิ้นเลนส์นะฮะแล้วก็ใส่ชิ้นเลนส์พิเศษมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวรวมถึงชื่อของเลนส์ Leica ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง การใช้งานนะฮะก็ต้องบอกว่าจับถือได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ viewfinder เนี่ยมันละเอียดนะครับ โดยรวมก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากหากล้อง compact ดีๆ ตัวเดียวจบเนี่ยนะฮะลองดูเจ้าตัว Panasonic แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ดูครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ